เอาครับเราจะพาเจ้าโทนครับ โทน ไอ้โทนเร็ว มาไหนมันวะ โทน อ้าวมึก โผล่หน้ามา เราจะไปกันแล้วนะ อ้าวโทน ไอ้โทน มันไม่ตามเหรอ นี่ไงไอ้โทนมันตามสองพวกเรา โทน มันไม่เห็นมันเบลอ ความสามารถเราทำได้ แฮ่มองกล้องเข้าไปมึก มาแล้วโอ้ยเย็ดไหมมึง <laughs> วิวข้างหลังมันแบกถังเลยนะครับ ต้น ไปไหนแล้ว ต้น ต้น วู้ ต้น ไหนมันวะ มองไม่เห็นมันอ่ะ
มายังงงเลย
โอเคนั้นพวกเรากลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายครับเอ้ย บ๊ายบาย